สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกันอีกแล้วกับสองสแลเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าเราหยุดเกี่ยวไปมื้อหนึงมื้อนี้ก็มาเกี่ยวอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เกี่ยวสู้กับฝนเลยมื้อนี้ ฝนบ่ตกเด้อมื้อนี้นะพี่น้องแดดออกอยู่ลมเฮาก็มากู้ตัวที่ว่าเฮาเกี่ยวมื้อก่อนเนาะพี่น้องฝนห้ามมันมื้อนี้ก็แห้งไปนำแหน่ก็สิกู้เลยเนาะพี่น้อง เกี่ยวไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย <laughs> ป้าไว้ว่าจังนั้นมันงอยเนาะพี่น้องเกี่ยวยากได้เพราะมันต่างเกี่ยวสำบายนี่เกี่ยวไปเนาะพี่น้องเทื่อละน้อยก็เอาเนาะพี่น้องหลังจากขึ้นจากเกี่ยวเขากะ เขาคั่ว <laughs> เขาคั่วเขาเต้า <laughs> เฮ็ดกินคือเก่าเนาะพี่น้องไก่เด้อมื้อนี้นะ
กินข้าวแล้วจังพยายามมึงต้อน
นี่
แรง
มีป๊อกอะไรไก่แจ่วบ่แม่
อืมก้อยก้อย
ก้อย มีป๊อกสิก้อยไก่มื้อเช้าน่ะปิ้งมาพี่น้อง ส่วนนี้นายถ้าละกินข้าวปาดไปนำ ให้ก็เลย
ขาหนึ่งปีขาหนึ่งก้อย
ให้จัมโบ้เขาเมื่อเอา มาเติมอีกเนาะพี่น้อง
ไก่ต้มหนึ่ง ตาไว้ก่อน
มือละกันเหาะกัน
อ่ะ ปิ้งอีกเนาะพี่น้องปิ้งเติมอีก
ว่าเอาอย่างนี้เนี่ยมันจะตอนนี้วิทย์แม่ตัวพี่
ผักเพิกนะมีป๊อกซอยไว้แล้วพี่น้อง
อืมเป็นไปบ่ได้แล้วเอาสิเกาะไอ้น่ะ
มันสุกโพดบ่
โอ้ก็เฮ็ดพอดีน้ำ
สิก้อยนะปิ้งซ้ำล้านเด้อพี่น้องปิ้งบ่สุกค่ะ
เอาไปหัวห้วยก่อน
โอ้ยเสียงก้อยก็ใส่ไปนัวเอามาแล้วก็ยังสิใส่ไปนัวเก่าเวลาก้อย
เนื้อใส่
อ้าว
จักเฮ็ด
แดดแล้วเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้นะฝนตกนะคะ
ค้างไหนนะ
วันนี้ฝนตกมื้อนี้แดด พยายามกวมมัดไปนำนะพี่น้องสิขนขึ้นนำ
พ้นน่ะนะ ที่ท่านนี่บ่สั่ง
โอ้ยมื้ออื่นก็แล้วแหละมื้ออื่นมื้อพอดีกู
นี่เนาะ
พยายามเด้อ
นี่เพิ่นบอกว่าให้ลุยเกี่ยวข้าว <laughs> ให้มันทัน ให้มันทันพ้นย้านพ้นมาอีก
ยันพ้นใหม่
นั่นเกี่ยวบ่ได้หลายอย่าง
นั่นแหละ
อืม
ทีละได้สองให้น้อยอันนี้กับแกะก็ใครอยู่
เที่ยงหลังไหนเขากินข้าวแล้วบ่จักแม่
ฮะ
เที่ยงหลังไหนเขากินข้าวแล้วบ่จัก
กินกับยาเขา
กินเขาแล้วเขาลงมัดน้ำหมดแล้วเข้ามาแล้วหนึ่งมัดน้ำ
นี่ นี่เนาะพี่น้อง
เราไปเสียเวลา
พริก
คำใหญ่
นี่
ธรรมดานี่แล้วซีมัน
เอาตัวนี้สู้ก่อน
ลมอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้นะ
แล้วซีมันออกมาต่างหาก
เอาตัวนี้เข้าไป
ปิ้งปิ้งสำราญเด้อพี่น้องเฮ็ดบ่สุกคัก
ซื้อน้ำล้างมือมีอยู่จ้ะ
เด้แม่นะ
พูดแล้ว
อยู่ในหมุมลุม ให้เบิ่งใกล้ๆ อยู่ไร่อยู่นานี่มีแต่ไก่เด้อกินไก่กินไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ไปหาในช่วงนี้ <laughs> บ่ได้หาสะบ่ได้เป็นสายล่าเนาะพี่น้องเป็นสายลุย
ถือเกียร์มานำแม่ เออมีงานมาอยู่เนาะ
จะถือมานั่งเลยเดียว
แม่นี่นะนายได้นี่นะ
น้ำน้ำก้อนทับใส่กระถางในบ่มันสิเปื่อย
ก้มหัวทางซ้ายกันถือเออ
น้ำก้อนทับใส่อันกระติกนะกลัว
หามา
มันเปื่อยได้ จักหน่อยบัดว่าสิบ่กุ้มอันตอนแลง
ทับทับ โอ้ถอกกันเดียวกันนี่นะถอกกันน้ำกัน โอ้ขวบ
เพื่อไว้เรื่องก
โอ้ขวบ
อ้าว
น่าเสียดายเนี่ย
นี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดเบาๆมีอัน เทิงกระปุ่นน้ำกระปุ่นพร้อมเด้อพี่น้องจักมีเพียงแหน่มีปอกออกมาแม่นเพียง
น้ำมาต้มเฮ็ดก้อยแล้วอืมต้มใส่ก้อย
ต้มไก่บ่
ค้างปีมันล่ะ ยิ่งค้างปีมันนำในกบปี
เออค้างนั่งนี่เฮาก่อน
เด้
ค้างอะไรเอาหลังจากปีมันซุก
แดดได้อพี่น้อง
ยัดลงพุ่นเด้อนั่นนั่นเอาไว้ดังไฟ
มื้อเช้านะว่าสิบ่ออกมาแล้วพังเบิ่งฝนเนาะพี่น้องเห็นมันแจ้งไปแจ้งไปก็เลยออกมา
เก็บไว้นี่จังคาน
สวยแล้วเนาะพี่น้องออกมากันจนเก้าโมงยังแล้ว เกี่ยวข้าวก็ได้จักไร่พอเราเกี่ยวได้มื้อนี้สามหรือสี่
ตั้งแค่นี้ไว้
ค่ะแม่
เขาพอใจได้เกา
ทำให้
สไลด์จะว่าท่าเลยแบบตรงเนี้ย
เอาห้องอยู่บ่
โอ้เสียดายดิ คุณแล้ว
ที่ได้เพียงแล้วก็
คุณแล้วเบิ่ง
มันนี่เออนี่อยู่หมองนั่น
อ่ะซอยเนาะพี่น้อง
เห็นไหม
ซอยกันเฮ็ด
นี่ได้จะร้อยล้านบาทเมื่อไหร่
โอ้ยแม่ยายป๊อกเฮ็ดนะพี่น้องไผ่ไหม
ใหม่ได้เห็นบ่
หน้าห้อง
มาแต่เว้า
ว่า อยู่ดูไบหมดเลย
อ่ะซอย
แต่นี่
ไก่ตีจัมโบ้เด้อพี่น้อง
เฮาก็สิเก่าแหละ
นี่
มันก็อยู่ในเมือง
อืมเดี๋ยวมันเหี่ยวขาวเหอะ
โอ้ย
นี่เนาะพี่น้อง
คำสามันเกี่ยวมันได้แล้วให้หนึ่งมันว่าออกมาน่ะ
ลิ้นยังมา
มันบ่เกี่ยว
มันออกมาก่อนโมมอ่ะ
ออกมาก่อนหมู่แล้วสนี่ไนท์มาซอยคือเก่าพี่น้อง
โยแต่เจ็ดโมงแล้วมันนาทีมาหอดแล้วมันเกี่ยวโลดมันบ่เกี่ยว
มันฉลาดได้ออกมามันก็บ่โทรหาเพิ่นได้
ข่าวกับกล้องอยู่เทิง
โตแล้วมันโตหาอีแหละอยู่
โทรหาอยู่ มันออกมาถา
มันก็อยากลงให้หน้า หรือหน้าวิไลไม่บอก
สนี่ยานเกี่ยวพิษให้หน้านะสนี่นางท้า
ให้ได้แดงแม่นเบิดแหละ
อยู่ให้หน้าก็เจ้าข้างนี้เนาะพี่น้อง
อยู่ ไปดึกซะน่ะนั่นสิได้
เอาวิไล
อืมดึกขึ้นไปหน้าลุงโพ
เกี่ยวพิษหน้าเฮ็ดได้เนาะสนี่
ปานเกี่ยวไว้หอหน้าลุงโพเฮ็ดอ่ะมันเกี่ยวไว้ทางไหนกับปะอันแจัด
ไอ้เราบอกกันว่าเขาอันนี้นะว่ากูสิเอาเมื่อให้เป็ดลงไปเหยียบลงขี้ต้มข้าวน้ำกับบ่ทัน
โยจะว่าจะจีมเนาะ
เออหรือว่าถิ่มแล้วเพิ่นว่า
เขา เขาอันแลบเขาขี้แกะมันนี่พี่น้อง
โอ้ย
นี่ซอยเป็นตอนแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำต้มมันเนาะที่เราสิมาก้อยใส่เนาะพี่น้อง
แห่งร้านเหมือนเสียแล้วมันมีน้ำเลยซ้ำเนี่ยมึงน่ะ
โอ้ยไก่อันนี้มันนี่ไก่
ต้ม แม่จะต้มใส่กระดูกมันบ่แม่เนี่ย
เออน้ำต้มในน้ำปลาแดกก็อยู่หัน
น้ำต้มไก่เนาะพี่น้องเฮ็ดแบบต้มไก่แล้วแล้วเราก็เอาน้ำมันเนี่ยมาก้อยใส่เนาะนี่ จังหน่อยพอมีน้ำจ้ำ
ตอนใหญ่แล้วก็เฮ้อ
เปลี่ยน
แล้วพี่น้อง มียปอกมากมื้อเช้านะแม่
เอาไป หมอร้อยมาอยู่ไหม
มียปอกลบนะ
ปั่นเบอร์
กระติกแตะเพราะว่า
ตำรวจนี่เลย
อันนี้กันเฮ็ดมาแหละเรียบร้อย
สะแหลก็หาบแม่ยปอกก็หาบเนาะ
ต้มปลาน้ำปลาแดงนะ
สะแหลหาบของกินหาบ
เออ
ถนอม
น้ำเนาะแม่ยปอกนะ
มันเทิงน้ำต้มมันพอสั่นกันอี
ค้อนกระติก
ช่วยเพียงกันเฮ็ดน่ะ
เงินส่วนหนึ่ง
เอาว่าออกมาออกมามันสุกหมดเลยมันแน่มันน่ะ
เอาเอาเอา
เอาอันน่ะซับออกตัวนี้น่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เขารัก
ยัวเยียยัวเยียแล้วเด้อพี่น้อง
สี่สิบหนึ่งเฮ็ดเวีย
เพียงที่ซุกไว้แหละ
ตัวแทนหนึ่ง
อ้าว
สุกโพด
จะอะไรที่วัน
สีก็สีมันน่ะ
นี่
บนเรื่อง
ตัดมานะแม่น่ะตัดมาแม่กูสิค้างน่ะ
พี่น้อง
เพราะเราสั่นมักแค่นี้ว่าไทย
พี่เอาคอมันน่ะเห็นบ่บนคอมันน่ะเออ
อ่าค้างปีมันอีก
น้องเป็นนาย
อืม
อาจจะเงินเนาะ
ธรรมดาเอาซอยเอาสีมันละว่าออกมาทำ
นี่
สีเอา
อิฐ
ก็บ่ซอยแล้วเหยมันอันนี้เหยมันผ่าเหย
ซอยสีน่ะจะค้าง
ซอยล่ะ
มันเฮ็ดบ่ทันเนาะพี่น้อง
อืม
มาเฮ็ด
เพื่อแต่งเครื่องหลายอันหลายแนวหลงๆลืมๆไปนำ มันร้อน
กูว่าว่ามันเย็นแหละมึงปะเนี่ยว่ามันหอนจับยาก
ผลงานแม่ใหญ่ป๊อกน่ะมึงดูเฮ็ดกระติกแตก
เป็นนอกเป็นห้องเป็นมือ
<laughs> ย่างมาน้ำหลัง
ไปทายเอาตอนกันโลกนะพ่อแห้งเนาะ
ล่มพี่น้อง
ตัดสินเดี๋ยวว่าแล้วแต่เขาสิเอาจะคือตัวเอง
นี่
โยผัวมาแล
ว่าเลย ไอ้น้องเขาไม่คนน้ำกินนั่นน่ะเลย
พูด สู้อยู่บ่ละบ่
โอ้ก็ซ้ำนี่ได้
แต่เวลาเอาเข้าให้นะเมื่อน้าถามเอา
คนกับตัวนั้นนำ หน้าที่มันมายืนนั่งนี่มึง
เนาะ
เงินไทย
อืม
เดี๋ยว
ผมจะ
ปีนให้
โต
เบิ่งเห็น
มันถ่ายทางนั้น
ปิ้นปิ้นหน้าไปหาเพิ่น
คน
อืม
โอ้นี่ก็ได้เอาบ่เห็นเอาดอกเขาไม่สิสวยอยู่เนาะ
มีเรื่องโมเสียงคนไหน
ก็ใส่เคียง
เจ้าให้ไหนวะ
มันบังแหละอืมบังมือโต
มันบังมือโต
มัน
เอ
ตำรวจ
อ่า
อ
เอาเป็นบ้านเนาะ
อ้าวเลย
ให้ว่าจริงใจอย่างไร
เรียกว่าก้อยไก่แท้
อยู่มันยังมีหนังนี่ก็เพ่ขึ้นตะกี้ย้อนแต่ใส่ยังลบขึ้น
สีขาวๆน่ะ
ดาวทุดินไปนั่งอยู่มือหนึ่ง ลบทุดินโนมาข้าหนึ่งมาแต่ของใครคือ เยอะ
ซอย
ตาเรื่อยน่ากินว่านี่นะคะเดี๋ยวกินเหาะต้นเพน
มาในที่ครับมันหวยผมเห็นแล้วไปรถว่ะ
การกินก็พอต้น
เอาลงมาเป่าหนึ่งมาถิ่มลงครับ
นึกว่าจะกินน้ำเจ้าไม่เคยกินน้ำ
ต้มเนี่ย บุกขามจะหยุบไป ต้ม
บัวขันห้าเช้าเช้าใส่ลูก
นี่เนาะพี่น้องซอย
มันขัน
แข็งอยู่นี่นี่
ปีงแบบ แห้งๆหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เอาซ้ำนี่
แย่
แรง
อันสิมาทำ
มาค้างอีกว่าต้นน่ะ
จะได้
นั่น
บ่
บ่บ่ค้างก็ได้มันเป็นน้ำแบบนี้ล่ะแบบบ่เฮ็ด
สีมันขาวอยู่
นี่เนาะพี่น้อง
ค้างปิ้งกินรถนี่นะค้างให้มันสุกแล้วรถนี่นะ เอือบค้างสุกแล้วรถนี่นะ
แม่นสิพ่อบ่เนี่ย
อ่ะ
โอ้พ่อแหละ
อันนี้มันเด้อันคือบ่แลเอา
พอละ
เอาละ
หน้าน่ะ
แลแล้ว
โยกันบ่ใส่เพียงเกลือกันยังบ่ใส่
มันก็ได้แล้วนี่นะ
อ่ะก้อยบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ด
ใช่ไหมนั่นนะ
ได้
พวกอัน
เอามังหน้าบีบส่งๆใส่ละกันเด้
ที่เขาที่เขาพายัง
นี่เนาะพี่น้อง เอาใส่มะนาว ผักหอมก็ซอยแล้ว
นั่นแหละทุ่งพริกป่นนั่นแหละ
นี่
เห็นหมดแล้วน่ะ
หาเบิ่งนี่ค่ะ
มันจะเห็น
มีแต่จานแม่นี่
พอรับ
นี่เนาะ
คน
เห็น
เห็นล่ะ
เพราะพริกป่นพริกป่นไม้
พอเราจะไปได้เขาจะตัดดา
กันป่นเมื่อไม้ไม้นะน่ะ
พริกป่นอ่ะ
ตามล่าซ่ายัง
ก็ไม่ก็ได้เบิดนะ
นี่
พอเป็นหนักล้วงลูกก็เป็นหนักล้วงกัน
มักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะพี่น้อง
เราบอกตะกี้กันเลย นี่ก็เลย
เลย
ใส่ตามมักเลยอ่ะ
แม่คือบุญเนี่ยนะแม่ก็บุญเนี่ยนะบ่ได้
ชูรส แป้งนัว
โอ้ยอุ่นแต่พ่อแห้ง
ใส่
ไว้กี่ไว้ได้เลยนะ
เด้ยังร้อนๆ
อืม
แกน้ำตกพี่น้องซอยไปซอยมาลืมเลือด
ตับปลอม
นี่ ตับปลอม
นี่เด้
<laughs> อ้าว นี่ เลือดไก่
เบิ่งอันนี้ใส่นี่เฮาก่อนเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง ผักหอมจ้ะนะ
กูสิเอาน้ำอันนี้ลงใส่นี่
เอาน้ำใส่ถ้วยหน่อยนึงก็ได้
น้ำปลาแดงนี่ น้ำปลาแดง
อ้าว
ตับปอ
ตับปลอมมีปอกว่ะ ซอย อ่ะลงเลย นี่ นี่เนาะพี่น้อง ย่างไปอีกข้าวคั่วเด้
หัวลงเลยเรื่องจริงจังวะ
ปลาแดกนั้นเด้ตองใส่จองนะมันสิเข้มหัวปลาเดียวนะ
ใส่น้ำย่ำอยู่ไหม
อ่ะ
ปลาแดงไหม
เด้น้ำต้มเออก็ใส่นั่นแหละ
เออจะต้มใส่ ใส่น้ำป่ะ
น้ำมันนี่แหละน้ำต้มนี่แหละก็ลวกใส่
เออเอาละ เอามา
อ่ะ ใส่
พอก่อน
พอก่อนจองหนึ่งเข้มได้
เอามันเค็ม ข้าวคั่วเด้
ยัง
นี่ข้าวคั่ว มันเด้
น่าจะได้
เออนั่นแหละ คนๆเนาะพี่น้อง
ใส่เทศไรคั่วเหรอนี่นะ
ที่เป็นเบิด
อือ
ใส่เผ็ดหลายเด้อมีปอกินนำบ่ได้
บางหน้าหวีซะแล้ว
ได้แล้ว ที่เป็นยังกับขวมเนี่ยหอม
ใส่บ่น้ำนี่นะ
บ่
อ้าวเพราะว่ามันนี่แน่ เป็นกระจุมีน้ำแน่นแข็งกระดอน
ใส่หน่อยหนึงเดี๋ยว
อืม
ใส่จอง เอาอันน้ำต้มลงใส่น้ำนะพี่น้อง
พอพอพอ
บ่ให้มันแข็ง ปานใด เบิ่งหน้าตา เบิ่งก็ฮู้ว่าเผ็ดอันนี้นะ <laughs> แดงจึ่งครึ่งอยู่
ที่มือก็แล้วข้าวหอมใส่แล้วกูสิอัดไว้นี่ทงประแดง
อืมหอมข้าวคั่วเด้อพี่น้อง
อืมเบิ่งเอามือยุบเบิ่ง
อายุซีม ซีม
พ่อบ่
เอาอีกหน่อยหนึ่ง
ไปละ
ใส่ปลาแดกบ่เอาบ่พอปลาแดกเนาะพี่น้อง
อืม
ฮะเข้มไหมบ่เอ้ย
อย่างเนี้ย
ข้าวหอมใส่บัด
ใส่ผักหอมบัดนี้
มันคือขาวได้ทงประแดง
เอาผักหอมโรยหน้า
ยามมาได้ลวก
คนเนาะพี่น้อง
ใส่บ่โลด ลืมเหาะอุ่นอันนี้ค่ะ
ใส่เบิดเลยบ่มันจังหอม
อืม
หอมบัวใส่เบิดแดงครับ
อ่า คน นี่เนาะพี่น้อง
นี่แหละ พักหญ้าดิกองทหารบ่
ผักหามาใส่ถาด
ที่ฐานนี้ได้
อืมล้างแล้ว
นี่จะปอก
ล้างไว้แล้วบ่
อืม
อืมขอทางเลยแต้มเติ้งได้ไหม
ล้างมาแต่เหือเลยเนาะพี่น้อง
แป้งท่านละปาด
ผักแกมหั้นนะ
ผ่านเปลือกนั่นไม่ได้
มียอดกระถินแล้วก็หมากกระถินมีทั้งยอดทั้งหมาก
ยอดเอามาซะนี่มากระทิน
มะเขือห้าวก็ย่างพี่น้องมะเขือแต่มื้อนั้นมื้อละปลาได้พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้
พักแหละ
มันจะปอกออกมา
ที่ได้
ถ้าปิ้งเด้อบัดนี้
ที่ได้แม่ปิ้งต้องยึดซุปก็
หาปีงเด้อพี่น้อง
นี่ว่าคือมาแตงนั่นเอาเอาเอา
เกะข้าวคนละ
นี่เนาะพี่น้องของแก้มเฮานะ แก้วกับก้อยไก่ มีหมกถั่วผักยาวหยอกกะทิหมกกะทิแล้วก็มะเขือเนาะพี่น้อง นี่ให้เบิ่งใกล้ๆหน้าตา พออยากนะมาเด้อมาเด้อ
อาหารเที่ย
อ้าว
อ่ะ
ปิ้งไก่
โอ้ ใส่ลงไป
ซ้ำสิกินเนาะพี่น้องมา สุกแล้วแม่หรือยัง
ต้มด้วยค่ะใส่เสียต้มนะ
ต้มได้ใส่ถ้วยยัง
เอาออกเขาก่อนอันนี้เนาะ
อ้าวซอยแตง
เอาออกก่อนเนี่ยนี่ตัวนี้ ไหวปะซีนี่ยังกิน
อ่ะ นี่เนาะพี่น้อง กินแบบง่ายๆสบายๆอยู่หน้า มีแป๊กกะแซ่บเบิดกินอยู่ทงไงทงหน้า
ลงมาเด้อ
มากินอยู่รุมเด้อบัดนี้เด้อกินอยู่เทิงบ่ได้ข้าวมันนั่งบ่วิดกัน ซะนี่คงมีซักเธอน่ะ
อืม ตกหัว เอามาเคียงนะมา สิเนี่ย
สิพักบ่สุกแล้ว
บ่
บ่พักบ่ไก่
เด็กเอาตัวมันสุกเอาตัวสุกกันก่อนนี่ก็ได้
อันนี้ต้ม ต้มหัวมันนะพี่น้อง
ฮะ
มาเด้อพี่น้องมานี่เตรียมลุย
เอาผ้าหวยถือเนาะสิผักที่ว่ากูย่านผ้ากูไปตัวนั้นนะมีนะ
เอานั่นเด้เอา ทับ
ผ้าใบมาบ่ผ้านะ
อืม
อืม สิพับเพียงได้อีกเอาทับเอา
อ้าวเฮ็ด
เออฮะ
คอยได้เที่ยงฮัก
สวย
เอาซันมันนะทับนี่
ได้ ภาคเที่ยงน่ะฮักก็มาแป้งวางนึงนี่
ผ้าตัวมีตัวนึงกับนี่แหละเหอะ
จ้ะ
ระวังเที่ยงป้าลงเด้อเที่ยงมันหลายปีแล้วพี่น้องมันสิไปไปแล้ว
จ้ะ
ยามแล้งจะมาแปลงมันใหม่เด้อพี่น้อง
อย่าให้มันอันนี้ได้มีดนั่นนะมีดไม้ได้ตัวนี้นะ
อยู่ไปก่อนยามนี่
มีไหมวัน
เออมีดไม้ได้นี่นะ
อ้าว ระวังมันบุบเด้อ
อืมซาซาบุ
เอามีดเวียดนะพันน่ะ
เวียดบุ
แต่นั่งนี่เลยแต่มันทายไปทั้งนั้นกันหมด
เป็นเป็นแขวอันนั้น
เออว่าเบิ่งดู
มันทาย
อ้าว
ฮะบุบ่ยังฮะ
ไหมจ้ะ
บุกไม่ได้อีกไม่เดือ
นี่ โอ้บ่เฮ็ดตัวน่ะ
มาดูพี่น้องพันไก่นะขมุกขมิกอยู่สองคนจุบ่น่ะ
ได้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 
อย่างเงี้ยจ้ะ
อีกดิลงมานั่งอยู่
เด้ ไว้
ฉีกกินโลดนี่
ลงมาซะนี่ลงมา
ไว้ซับ
เออไว้ซะ
กินข้าว
ไว้ซับตัวแรก
อืมไปโลด
มันมีดอก
อ้าวจงไว้จังหน่อยยามมื้อแลงอยากกินอีกขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวนะพี่น้องมันมักมีโมเมนต์แบบนี้ได้
คนเกลียมันยังมีดอก
<laughs> มีทั้งปิ้ง แล้วก็ก้อย
มีสู้ข้างไรเด้อมันแหมเด้อ
ต้ม
แล้วก็ต้ม มีมีแต่ไก่เด้อพี่น้อง
แต่แม่โตไปเลย
อืมคือมันแหมมาเลยนี่
โอ้สนี่ ใหญ่กว่าหมู่เลยสนี่
หายแห้งเลยจีดอย
เบิ่งเบิ่งโคงวิซักพุ่นน่ะพี่น้องอัดตอกเฮ็ด
เอา
แซ่บบ่ฝีมือฝีมือจัมโบ้น่ะเป็นได
ก่อยไก่ได้มันเนี่ยพ่อพ่อ
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่บ่
โต๊ะขึ้นมานั่นอีกเด้อ
แม่ขึ้นมาแม่
เต็มครับ
ตูดออกตัวมันใส่ไปแล้วก็นั่ง
เป็นทางนี้ดอก
อ่ะขึ้นทางใดขึ้นจ้ะนะ
อืม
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 ถึงบ่ข่าวอ่ะ
คอยเด้อ เอามีป๊อกลุย เป็นได้มื้อเช้านะพี่น้องมาตามหนทางมันมืนนะฝนตก
มันเหมือนหลายฝนตก
ตีลัง <laughs> ตีลังกาเลยมีป๊อกกระติกแตกพี่น้อง
เอาทั้งขางลงเลยกะติสิได้ซื้อใหม่อีกแล้ว
ลงกลางเลย
อืม
ใครอยู่ให้ยังหาติ๊บขาวกับของกินแต่ละ
มีปักเล่นยิมนาสติก
<laughs> สแลกหามนะพี่น้อง
ถึงบ่จบนะ
สแลหาของกินพวกน้ำยังให้เพิ่นค้อนอันกระติกน้ำก้อนเนาะกับ
ไปทั้งบุญยังบอกผม
สอบไทยเพิ่น มือนะพี่น้อง
บอกเกี่ยวยังบอก
ไปหาไปย่อตัวสดดิ
หนทางพ้นตกเนาะมันก็มืนเมล็ดเป็ดปากแน่
โอ้
โอ้โห
ลมซะพี่น้องเอ้ยกระติกแตกเลย
หายแห้งแล้วนะ หายกันโพะย่อใส่สด
นี่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
อันนี้มันเอาไว้พี่นี่อันนี้ แม่ลูกมัน
สกายแหละผมคำของไอ้ป่าไกลๆเดี๋ยว
อืม
ถ้าเขาอยากก็ไกลปากเราเดี๋ยวไม่อยากหรอก
อืม
โซเลไปกินข้าวเลย
อย่าเนี่ย
เบิดอันนี้ซะนี่ <laughs> ใหญ่กว่าหมู่เลย อ้าวลุยนี่มาเด้อพี่น้อง
คุ้มเรียกไกลกัน
โอ้ปิ้งไก่แม่ฮะ
มาโดดเส้นหนึ่ง ขาไกลกัน
อีมอยู่กับยาฟอกสีตอนนี้นะ
ขาไก่ตีจัมโบ้
ให้ฟอกสีอยู่ตอนนี้นะ ใครซื้อของกินให้ยาฟอกถึงสองโลขึ้นเด้อพี่น้อง มาสองโลมันยาฟอกเราไปกินนั่นบ่อิ่มแล้ววะ
น้อยกว่าเนาะ
ไร เบิ่งเงาะบ่พระ
ไอ้เราเราดังกันเราพี่กินเพราะ
นี่นะที่เพราะ
อันนี้ของของเราเองเรากินเองเขาเดียวนะ
หยอกกันเองนะพี่น้อง
มือเยี่ยมไม่ได้กลายเป็นโต โตมังใหญ่นะ
ไปตัวเจ็ดโล
อืมค่ะ
ข่วยคันว่าค่าเขาราคาอะไรค่ะเป็นโตเลยนะข่วยนะ
มันจะหัว
ข้าจะแม่กูมีของอ่ะ อ่าคำบอกปิดมาโอเคแล้ว
เขาก็
หืม
งามค่ะ อืม
ยังบ่อยากเพชรเนาะ
โอ้มันต้องบ่เพชรอย่างพี่หาบ่มี
เอาพี่กันตำใหม่เลยผม
เอามา บ่
ไม่อยากกิน
จะมาส่งสองถ้วย
บ่ว่ากันคือวันจีเพชรพริกบ่แม่นหน่อยมันใช้หลายเติบแล้ว จนแดง
พริกป้อม
ต้องมาพริกได้นะเนี่ย
อืม พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วนะปะบัดนี้นะไปเบิ่งอันก้นตอนของลุงบัวนะเพิ่นว่ายามมันเด้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นมาแปลงเพิ่นว่าอยู่ไกลนะยามมาโลเด้อเพิ่นว่าไปหาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ปลาสอกปลาซิวพอได้มาอู้เนาะพี่น้องอู้ใส่ผ้าขะแยงเนาะหอมๆแม่กระปู โอ้ยเอากระปูกับพี่น้อง เห็นกระปูแล้ว นี่พี่น้อง <laughs> มันไต่ขึ้นมาอ้าวงามใหญ่นี่ซันนี่มากินเด้อกระปูตัวผูซ้ำพี่น้อง นี่มันไต่ขึ้นมานะเพราะว่ามันมีน้ำในไหหน้าเนี่ย เอากะหาเอาตามข้างหน้า
เจียวใส่น้ำมันสูง
ยามนี้มันมันเลยเด้อพี่น้องกระปูนะ มันหอม จีก็หอมหอม อ้าวลงห้องเด้อพี่น้องไว้แม่แม่ ค่อยๆเด้อพี่น้องน้ำมาหากระบกเนาะมันเข้ามาแถวห้องน้อยเนาะน้ำหากระบก หอยน้ำผ่าน มันมีหลายห้องน้อยแทรกแซงมาจากห้องใหญ่ <laughs> ไป ถือหมอเพาะได้มียายปอกนะ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะพี่น้องไปยามเบิ่ง ลุงเพิ่นว่ายามอันเนี้ยปลาซิวพอมีคันมีปลาซิวก็มาอู้ใส่ผักขะหยองผักขะแยงกินเพิ่นว่าเพราะว่าซุมเพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่อั่น หน้าผักขวยเพิ่นเนาะพี่น้องหน้าโพนซิมพู้นนี่เถียงเพิ่นทันละมาเนาะข้าวเพิ่นทันละแกะนี่นะเพิ่นใส่ข้าวกลางเนาะพี่น้อง
อ่านี่กำลังย่างไป
เนาะพี่น้อง เลิกบ่แม่
แล้วก็ลงโลดลงหันแล้ว
ลงนี่มันจะลงมา
เออ เออ
เพียงว่าขาวนั่นหันเป็นยังไง น้ำมัดไว้
มัดไว้ก็แก้ออก ตัวต้องแกะตรงทั้งกดนะ แน่เมืองดูมีอยู่บ่ได้ บ่มีก็มือแรงแล้วเหรอ
มีจำเฮ็ดเต็งค่ะ ฉันอยากเบิ่งแถมมันบ่มีฮะ มากับอันนี้ไว้คือเก่า
ตบออกเออเอาแตะคางเดียวนั่นแหละออก
รักษาค่ะ
เอาแล้ววัน
เขาเลยเด้อพี่น้อง
เราใส่สองอันพูด
ใส่สองอัน
เออแล้วว่ามีบ่สองแล้วว่ากูเบิ่งแล้วมีอยู่แล้วว่า ทอก็ต้องแกะทั้งนั้นออกเบิ่งอ่ะย่อมึงดูอย่ามันไหลขึ้น
โอ้แม่ป้าเพชรตัวนี้หน่อยนะ
ปลาซิว
ดูพี่น้องเห็นอยู่บ่ ตัวนี้หน่อยนี่นะ
เออปลาซิวดอกขาว
ตัวนี้หน่อยอยู่ต้นยาง
เบิ่งดูซะตัวนี้น่ะ
ตัวนี้จักป่าเพชรมันติด
ซิวคือกัน
เออตัวนี้มันสิมีนี่เด้อ เนี่ย นั่นน่ะ
อืม สิเอาบ่หรือว่ามื้อแลงยังเอา
มื้อแรงจังเอาบ่
โยย่านว่า ให้มันหลายกว่านี้แน่
มื้อแรงจังเอานะพี่น้อง ให้มันหลายกว่านี้มื้อแรงจังเอาบัดมาอู้กินแรงเลยเนาะพี่น้องบ่ว่าข้าวเที่ยงเฮาก็กินแล้วแม่ประคอนน้อย
อืม มันออกบ่
มันเดมันเต้นขึ้นได้นี่นะ เว้ยมันกำลังล่องแม่กับปูเอากับปู
เออกำลังลงมื้อแลงยังเอา
บ่เอากับปูกัน มื้อแรงจังมาเอา เอากับปูขึ้นเมื่อ นี่ กับปูก็บ่ได้แล้วค่ะนี่น่ะ
กระปูก็ยังเอาบ่ได้ กระเซินสีอันเนี้ยป้า
ดูพี่น้องมันเต้นน่ะ
อืม
ดู พี่พี่น้องเห็นบ่ ปลาคอน้อยก็มี
นี่มันมาปากมันสิ
ปลาซิว
มันสิไล่ขึ้น
นี่เนาะพี่น้อง ถ้าเอามื้อแลงมียายป๊อกว่ามื้ออู้กินแลงใส่ผักขะแยงหอมๆ
ได้บ่มุกนึง
เต็ดน้ำก็มี ได้อยู่มกหนึ่งไหมเอ่ย นี่เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้ำท่วมน้ำอันนี้มัน แย่เข้ามาโอ้ทางนี้ถือมีจ้าแมวปลาคอน้อยมันเต้นอยู่นะ
มันบืนเขาได้ทางนี้
เออมันเบิ่นมันเต้นขึ้นหั่นแหละ นี่เนาะพี่น้อง ทางนี้บ่ถือตัวนี้บ่ถือทอตัวนั้น นี่ ไป่ะพี่น้องมานี่ ถือไปหาพักผ่อน <laughs> มื้อแลงจะมาเอาแม่ยายป้อว่าพ่อได้กินแลงมาอู้เนาะพี่น้องป้าให้มันได้หลายกว่านี้ก่อนเพิ่นนะ
พ่อก็
มาพี่น้องตักน้ำขึ้นมาไว้ใส่เนาะพี่น้อง มาไว้ล้างมือล้างเพียงเลยพี่น้องเลย มามื้อหน้าเฮาแบกมาบ่ไหวอ่ะเอาน้ำในห้องหน่อย ไป เบิ่งเด้อมือกล่องอาจจะน้อยลงอีกได้ มาหายางก่อนก็ได้ <laughs> พี่น้อง มือกล่อง <laughs> ระวังเราเด้อมือกล่องนะ เดี๋ยว เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าตักน้ำมาขึ้นเที่ยงเรียบร้อยเนาะไปยามตอนยามใส่กับแม่ยาป้อว่าถ้าเอามื้อแลงเนาะมาอู้กินแลงบาดเดียวเพิ่นนะเพราะว่าข้าวเที่ยงเฮากินแล้วเนาะบัดนี้สไลก็สิได้พักผ่อนเนาะนอนแห้งไว้หาบเขาได้พี่น้องนี่ทั้งหลังนะ มันหาบขาวยามแลงเนาะพี่น้อง หาบแล้วก็สิเกี่ยวอีกเนาะพี่น้อง เกี่ยวไปเทื่อละนิดเทื่อละน้อย <laughs> เพราะยามมันกวมว่าเพราะว่ามันงอยไปแล้วเนาะพี่น้องจะน้อยมันล่มเด้อเฮาสิเกี่ยวบ่ทันเนาะมันสิเกี่ยวยาก โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลนให้เด้อบ๊ายบายสวัสดี